สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส พาโชคครับ วันนี้ ส พาโชคกับมาลุ้นหวยอยู่ที่บ้านที่ห้าเนี่ยแหละครับมีพี่น้องหลายผู้หลายคนครับมาลุ้นหวยน้ำกันครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
ครับนี่บรรยากาศลุ้นหวยครับเมื่อนี้ครับอยู่ทงครับ
อยู่กับเฮห้าต้องทำใจให้สบายนะพี่น้องเด้
กระท่อม
มีตะมวน
ที่บ้านที่ห้าแหละครับอยู่ทงหน้าครับ
เรียกนะครับ
โอ้ยครับเดี๋ยวไปรุ่นน้ำเจ้จินดาครับ
เจ้จินดานะครับออกมาโชว์แล้วนะครับ
แปดศูนย์เจ้าให้ห้า
แปดศูนย์
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ห้า
จะถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว
นี่ซ่อนไว้นะครับนั่น
เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวมาจั่วซื่อเจ้จินดา
ไม่ได้นะ
ครับอันนี้ของเจ้จินดาเด้อครับพี่น้องนี่
ซ่อนไว้กันกับนี้นั่น
รุ่นน้ำกันครับ
เต็มอยู่
โอ้ยจากมันตัวใดแน่ครับมันหลายก็เลยบ่ได้นั่นน้ำครับ
มันมันเบิ่งบ่ได้อะค่ะ
ครับมันหลายครับ
ตัว
ครับอันนี้ก็ของส พาโชคเด้อครับนี่ครับ
สามหกเก้า
รุ่นค่ายรุ่นครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดหกครับแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่แปดหกครับ
อันนี้คือสูตรคำนวณของส พาโชคเด้อค่ะ
ครับหาดับรักหน่วยบนพี่น้องถ้ารุ่นว่าสิดับคือส พาโชคบ่เฮ็ดไหวบ่ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์สองสี่
รุ่นไปน้ำกันครับ วิ่งเจ็ดครับ
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบ
เฮ็ดเฮียตัว
สรุปตอนนี้เลยครับ
ครับตอนนี้ก็คือบรรยากาศครับก่อนหวยสิออกครับพี่น้องครับรอรุ่นนะครับเด้อรอรุ่นไปพร้อมๆกันครับ
เอาต่อไปนะครับ
ตอนนี้ก็ฟังให้ห้าสรุปไปก็ได้ครับเพราะว่า มันค้นหายากครับตัวเลขมันหลาย
นี่คือน้องเติ้ลนะครับอยู่รถอยู่ค่อนเรียบนะครับ น้องเติ้ลเห็นอยู่ฐานพระพุทธรูปนะครับนี่ครับ
สลากจองได้แล้วนะคะ
จะไม่เว้าถึงข่อยซื้อเลขติดศูนย์นะจะไม่เว้าซื้อถึงเลขหนึ่ง
รายละเอียด
ปีนทางนี้แดงๆบอกคนนี้เด้อเจ็ดศูนย์นี่ก็สิโดดลงสาตุ่มเลยแล้วนะ
ปู่ฤาษีอินดำแปดห้าเจ็ดนี่ แปดห้าเจ็ดปู่ฤาษีอินดำมันบ่ ตัวแดง
สามโตว่าห้าศูนย์เจ็ดก็ได้
ต่อนั่นนะครับ
ๆตอนนี้แม่นแล้วใกล้แล้วได้พี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้ว รอรุ่นไปน้ำกันครับ
อยู่ไหนเนาะโอ้ยอยู่เนี่ยอยู่
อ่าตอนนี้ก็รุ่นเลขเจ้าของไปก่อนครับ
ต่อไปนะครับ
นี่แหละครับเรียนเลขเลขส พาโชควันนี้ครับ
มือเศร้าก็บ่ได้ออกมานะครับเอา
ก่อนบรรจุในตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวแล้ว
ต้องงวดสามหก
รางวัลทั้ง
แมนครับ
ครั้งละหนึ่งลูกค่ะ
แปดห้า
เริ่มจาก
ตอนนี้รอรุ่นเลขหนาครับพี่น้อง
รถ
เอารอรุ่นเลขหนาครับ
เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขห้าไปแล้ว
อ๋อหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ต่อไป
เอ้ายังว่าตะวันไปอยู่ข้างหน้า
รางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
หมูกับย่านเนาะหมูกับมาเปิง มามากวน
ครับขณะที่กำลังรุ่นเลขหนาอยู่ครับหมาก็ขึ้นมาพอดีครับพี่น้องเอา
เปิดแห้งๆเลยครับ
อ่ามาแล้วครับกำลังมา รางวัลเลขหน้าสามตัว
เจ้จินดาเจ้าไปอยู่ทางนั้น เอิ้นเรามาให้แน่ว่าซั่น
จินดาชั่วตัวเนี่ย
รางวัลเลขหน้าสาม
หกศูนย์สอง
ที่หนึ่ง
โอ้ยศูนย์สอง
เลขหน้าสามตัวแล้วครับเลขหน้าเป็นวะ
เลขหน้า
หกศูนย์สอง
หกศูนย์สองครับ
ศูนย์สองฟังอีกครั้งค่ะ
นะครับ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้ง
หกศูนย์สองครับ
เลขที่ออกหกศูนย์สอง
ครับครั้งที่หนึ่งออกไปแล้วครับหกศูนย์สองครับ
ไปนะคะท่าน
หกศูนย์สามคุณนะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
เจ้จินดากำลังรุ่น
บ่แม่นแกเงี้ยวแตกแล้วบอกว่าซั่น
ไปเงี้ยวแล้ว
เข้าห้องน้ำแล้ว
แกเงี้ย
เข้าห้องน้ำแล้วพี่น้องเตรียม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่และหลักที่ห้าออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
หกศูนย์สาม
ใบแม่กับไข่ด้วยเนาะ
เอาเดี๋ยวไปเห็นเลขที่ห้าอ๋อเขียนแล้วมันกดใจไป ร้อยเอาข้อทิมนี่เนาะ
ตัวใดเลขตัวใดผลผู้เบิ่งกัน
วิ่งเจ็ดบนวิ่งสี่ล่างนะครับจับคู่ของเฮฮาเจ็ดสี่เจ็ดสาม
รางวัลเลขหน้าสาม
ล่าง
ตัว
สี่
ครั้งที่สอง
ครับเก้าหกสี่ครับ
ที่ออก
ก็ได้รุ่นเลย
ไอ้รุ่นแม่กับพ่อนอนเลย
เก้าหกสี่
ครับเก้าหกสี่ครับ
สี่ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกเก้าหกสี่
อ่านี่พี่น้องผู้ใดโชคดีบ่เนาะครับพี่น้องที่
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไป
เบิ่งอยู่ในขณะนี้ครับ
ครั้งค่ะต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสอง
ผ่านไปแล้วครับเลขหน้าสามตัวครับ
ละสี่พัน
เจ๊เราเป็นจังไหนเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ่ง
มาสารรุ่นเลขท้ายนี่
จะใช้อุปกรณ์ออก
ใจเต้นพี่น้องสิรวย
จะที่หนึ่ง
ครับ
เลขที่ออก
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้องรุ่น
เก้าห้า
สองเก้าห้าครับ
สองเก้าห้า
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
สองเก้าห้าครับ
สองเก้าห้า
สาเก้าห้าห้าเก้าซื้อไว้หลายแล้ว
ต่อไปนะคะท่าน
นี่ผู้ถือว่าเนาะพี่น้องครับสองเก้าห้าครับ
ประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
สองเก้าห้าเล็กรถ
สองเก้าห้ามีอาจารย์ใดให้เนาะสองเก้าห้า
คิดว่าข่อยสิได้แล้วนะสองเก้าหาเจ้าเบิ่งดู
สองเก้าห้าผ่านไปแล้วครับ
รางวัลหลักที่
ผมลงคลิปสุดท้ายอาจารย์ป้าสอง
อ่ารอลุ้นเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครับ
เหยียบน้ำเลย
ศูนย์เจ็ดนะคะว่าสั่นล่างมาสี่เก้าโอ้มาสี่เก้า
เหยียบนี่ซอด
ล่างมาสี่เก้ากับเขากับเลขห้า
รางวัลเลขท้าย
ปูผาแดง
ตัวครั้ง
สองเก้าห้าปูผาแดงเข้าแล้วนะครับ
โอ้ ยสองเก้าห้าเข้าตรงๆเลยครับเลขหน้าเลขหลังปู่ผาแดงครับ
สองเก้าห้าเลขปูผาแดง
แล้วว่าซื้อลอตเตอรี่มาสั่น
เจ็ดเก้าแปด
เก้าแปด
แปดฟังอีกครั้งค่ะ
เจ็ดเก้าแปด
สามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกเจ็ด
เก้าแปดของน้องอัน
แปด
ครับสองเก้าห้าเขาแล้วครับของปูผาแดงนะครับ
ครับสองเก้าห้าปู่ผาแดงได้แล้วครับ
สองเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปดครับ
ครบแล้วสองครั้งค่ะ
ตัวใดของปูผาแดง
ต่อไป จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง
สองเก้าห้าตรงๆครับเลขลอตเตอรี่ครับปู่ผาแดงครับ
เนี่ยปูผ้าแดงอาจจะถูก
เพิ่นต้องถือครับ
ไปแล้วนะครับสองเก้าห้าตรงๆนะครับ
ได้แล้วเด้ปูผาแดง
ได้ไปแล้ว
แล้วขีดเส้นใต้พร้อม
แต่ว่า
แล้วว่า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
ท้ายสามตัวแล้วว่า
โอ้ปิวไปแล้ว
เอานี่ลานี่ลาบัตรสิได้เฮ่น่ะ
เอาล่อเฮ่ด้วยครับบาทนี้ล่อเฮ่แน่ๆครับ
เจ้จินดาเงี้ยวแตกแล้วพี่น้อง
สองตัวค่ะท้ายสอง
พร้อมแล้วครับ นาทีระทึกใจครับ
ฟัง ฟังฟังฟัง
หัวใจเต้นครับพี่น้องตุ๊บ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 
แล้วพี่น้อง
เลขท้ายสองตัวนะครับรุ่นนะครับ
ใจเต้นตุ้มตุ้มต่ำต่ำ
เลขท้ายสองตัว
ใจเต้นไหมครับพี่น้อง
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก
ศูนย์สาม
สามแปด
สามแปดครับ โอ้ยเลขออกตัวเก้าครับพี่น้องเลขออกตัวเก้า
เจ้าไปเอามาใส่ก็มาเอาอยู่บ้านเลขที่
โอ้เจ้จินดารวยผู้เดียวครับ
เงินรางวัลรางวัลละ
เลขออกตัวเก้าครับสามแปด
แปด
เลขออกตัวเก้า
ปูเพิ่นบอกว่าปูเอ้ย
เลขออกตัวเก้าครับเลขปริศนาธรรมงวดที่แล้วครับ
สามเก้าสามเจ็ดได้จักไปได้จักไปโอ้ยนะครับปูเจ้จินดารวยแล้วค่ะ
สามแปด
สามแปดนี่ก็ได้สองใบโอ้ยซ้ำ
โอ้ เจ้าก็ได้จีโอ้นี่ก็ได้ครับ
ทั้งหกหลักตกลง
โอ้ครับโอ้พี่น้องโชคดีหลายคนครับอยู่นี่
อันนี้หัวอันนี้ลอตเตอรี่
โอ้สามแปด
ไปใต้ นี่มันมามีพี่น้องพวกขาไล่ไปใต้ไปหมด
รุ่นสองศูนย์แปดปะเนี่ย
ที่จะหมุนอุปกรณ์ออก
พี่น้องอยู่ทางบ้านโชคดีบ่ครับ
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถูกอีหลี
อาจารย์พิมพ์ผ้าฟ้าสะอื้นเอาแล้วครับสามแปด
มันก็ถูกอีหลีพี่น้อง
สามแปดครับพี่น้อง
บอกกันเลยว่าเว้าบอกกันเว้าสั่นเบิ่งอาการแล้ว
มีตัวแทนจำหน่ายสลากขายสลากเกินราคาผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะคะรวมถึงการฉ้อโกงประชาชนขณะนี้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
สาม
ได้ดำเนินการตรวจสอบและจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับกรณีดัง
สามแปดเจ้จินดารวยแล้วครับผู้เดียว
รวมทั้ง
อยู่นี่โอ้ก็แม่นี่
พี่มอน
โอ้พี่มอนอ๋ออ๋ออันนี้หน้ามอนนี่เราก็ได้ครับพี่น้อง
เบิดเลยไม่จบกับเหลือ
วันที่หนึ่ง
ตลอดสองศูนย์แปดนี่ครับ
นะคะ
ครับของปูนาคนี่กับเขาครับสามสี่แปดครับบ้านเลขที่เล่าครับ
เพราะว่าเพิ่นว่าให้เอา
เพิ่นบอกให้ตัดเด่นครับโอ้เขาอีหลีครับของปูนาคก็ได้ครับ
และในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากนายบุญชอบ
เห็นสามเก้ามันกิ่งมากเนาะ
ปลัดกระทรวงแรง
เขาเรียกของเสี้ยนนิรนามเด้อพี่น้องครับ
คนไปสั่น
สามแปดครับของเสี้ยนนิรนามครับตรงๆครับ
บอกก่อนขอยสิออกมาเนี่ย
เอาล่อรุ่นล่อรุ่นครับพี่น้องล่อรุ่นไปเรื่อยๆครับย่างรางวัลที่หนึ่งอยู่ครับ พร้อมแล้ว
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก
อย่าปาก
สามแปดหก สามเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
สอง
ปูเลือดสีลมพอทองแล้วบอก
ค่ะ
ปูเรือ
เจ็ดสองโอ้ยซื้อแต่ล่างบัตรนี่
ปูนาคค่ะปูนาคเจ็ดสองเมื่อวานเนี่ย
เจ็ดสองเลขปูนาคครับ
สามเจ็ดสองโดยที่รางวัลที่หนึ่ง
ปูนาคนะคะทั้งบนทั้งล่าง
เลขที่ถูกรางวัล
ไปแล้วครับพี่น้อง
สามแปดหก
ครับครับครับ
ไปแล้วนะครับ
สามแปดหก
ครับเจ็ดสองปูนาคเขาครับ
สามแปดหก
เต็มเต็ม
พี่น้อง ถึกแรกอีหลี
พญานาคมุดน้ำพี่น้องครับ เจ้ามุดเอาปลาด้วย
พญานาคมุด
เจ้าเจ้าไปยามรอบดูไปไปยกรอบดูมีปลาวะน่ะ ไปยกรอบดูมีปลาวะ
โอ้เจ้จินดาโชคดีครับ
คอใหญ่ได้ย่างนี่น่ะ
บ่หัวาพี่น้องโชคดีบ่น้อครับ ผู้ใดโชคดีก็ดีใจน้ำเด้อ
แต่เจ้จินดาบาทนี่
ก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่กับน้องผู้ที่พลาดหวังในงวดนี้ครับ
อากาศของคนถูกเลขนะคะ
โอ้
เนี่ย ครับ
เล่นน้ำพี่น้องเลย
ไปเรียนน้ำเล่าเกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ย
โอ้ยโอ้ยมาไปนับซอยแล้วบ้านนี้
ไปไปนับแล้ว
ครับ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 
เลขปูนาคนะครับเขาเจ็ดสองนะครับ
เลขปูหน้าเขาตรงๆเจ็ดสองครับ แล้วก็
ตรงเจ็ดสอง
บ้านเลขที่กับเขาครับ
แต่ว่า
แม่ถอยสู้ตายพี่เราบ่ต้องสู้ตายสู้
ก็เสียดายอยู่เลขปูหน้าก็สพระโชคก็ถืออยู่ครับ แต่ว่าซื้อแต่ลาง
มาแยก
เจจินดานะคะ มาฟันโค้งสุดท้ายปะเจ๊
แม่น
เอาเห็นแต่มือบาดนี้พี่น้องเห็นแต่มือสี่แก่
พี่น้องเลยฝันมาเฮือนพี่สาวไปนอนน้ำเพิ่นซุมื้อไฟใหม่
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือบรรยากาศลุ้นหวยที่บ้านที่ห้ามื้อนี้ครับก็รู้สึกว่าเจ้จินดาเพิ่นก็มาสร้างสีสันให้เนาะครับก็รู้สึกพี่น้องอาจจะได้รับความบันเทิงพอสมควรเนาะครับ พี่น้องเจ้จินดาเพิ่นก็โชคดีอีกแล้วครับงวดนี้ครับโชคดีแล้วก็แล้วก็น้ำมอนครับน้ำมอนนะครับผู้ที่เพิ่นมากับเจ้จินดาเพิ่นก็โชคดีคือกันครับ ได้เต็มๆครับ แต่ว่าทางแอดมินหลายคนก็ผิดหวังแล้วก็สพโชคก็ได้แน่นิดหน่อยครับ คือได้ใบหนึ่งละสองเก้าห้าครับ เลขปูผาแดงครับ แต่เข้าเต็มๆคือกันครับ แต่ว่าก็มีอยู่ใบเดียวเท่านั้นเนาะครับแต่ว่าเป็นหยังครับเอาสู้ต่อไปครับ ชีวิตยังสู้ต่อไปครับ เอาก็ขอแสดงความดีใจกับพี่กับน้องผู้ที่โชคดีนะครับเด้อและขอแสดงความเสียใจกับพี่กับน้องผู้ที่พลาดหวังในวันนี้ครับ ครับสำหรับพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมด้วยครับเด้อฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ